นิทานพระคัมภีร์ บทที่ 37 ตอน ยูดิธผู้ทำให้ชาวยิวพ้นอันตราย อันนาดีใจมาก เพราะที่โรงพยาบาลเมื่อเย็นวาน เธอแทบจะไม่เจ็บตัวเลย คุณหมอซึ่งเธอรู้สึกว่าน่ารักที่สุดในโลก เกือบจะมากกว่าคุณพ่อของเธอเองด้วยซ้ำ บอกอาณาว่า
อาการของหนูดีขึ้นมากจ้ะสาวน้อย ถ้าดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้อีกหน่อยหมอก็ไม่ต้องฉีดยาหนู แต่หนูต้องกินอาหารนะ แม่บอกว่าบางทีหนูไม่ยอมกินอาหารใช่ไหมล่ะ
เด็กน้อยตอบว่า เธอกินเก่งขึ้นเยอะแล้ว เพราะคุณตาเล่านิทานให้ฟังขณะกินอาหาร
อ๋อเหรอ
คุณหมอถาม
คุณตาเล่าเรื่องอะไรล่ะ หนูน้อยหมวกแดงกับสโนไวท์หรือเปล่า
คำถามของหมอไม่ถูกใจอาณาเลย เพราะหมอถามราวกับอาณาเป็นเด็กเล็กๆ เธอจึงตอบไปอย่างอวดๆว่า คุณตาเล่าเรื่องในพระคัมภีร์ให้ฟัง หมอจึงว่า
น่าสนใจจริงๆ สงสัยหมอต้องหาเวลาสักวันไปฟังบ้างแล้วล่ะ
อาณามีความสุขมาก คุณตาก็พลอยมีความสุข และรู้สึกมีชีวิตชีวาไปด้วย จึงตัดสินใจเล่าเรื่องสนุกๆที่มาเตโอชอบให้ฟัง เพราะเขามากินข้าวกลางวันด้วย
ยอดไปเลยฮะคุณตา
เด็กชายดีใจ อาณาแสดงท่าไม่ค่อยถูกใจนัก แต่ก็ไม่มากมายอะไร แล้วคุณตาก็ปลอบว่า
แต่ตัวละครเด่นของเรื่องเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญมาก
ทหารหญิงเหรอฮะคุณตา
มาเตโอถาม
คล้ายๆอย่างนั้นแหละ
คุณตาว่า แล้วก็เริ่มเรื่อง
ชาวยิวเพิ่งกลับจากการถูกเนรเทศและได้รับอิสรภาพหลังจากไปเป็นเชลยของชาวบาบิโลน พวกเขาอยู่อย่างมีความสุขในปาเลสไตน์และได้ซ่อมแซมพระวิหารของซาโลมอน ทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดีจนกระทั่งได้รับข่าวร้ายว่าชาวอัสซีเรียกำลังยกทัพมาตีกรุงเยรูซาเล็มและคงทำการได้สำเร็จเป็นแน่เพราะมีแม่ทัพนายกองที่เรืองนามซึ่งไม่มีใครเอาชนะได้ชื่อโฮโลเฟอร์เนสนำทัพมา ไม่ว่ากองทัพของเขาจะย่างกรายไปแห่งใด เมืองนั้นๆก็ยอมศิโรราบโดยไม่คิดต่อสู้เลยเขาเก็บภาษีจากเมืองเหล่านั้นและนำเชลยผู้หญิงมาเป็นทาส แม้ชาวยิวจะได้ข่าวและกลัวเกรงเพียงใด ก็ยังคิดว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้โฮโลเฟอร์เนสมาปล้นสะดมและกวาดต้อนผู้หญิงรวมทั้งลบหลู่มหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของเยรูซาเล็ม พวกเขาจึงแต่งกายด้วยผ้ากระสอบถ่อมตัวลงด้วยการยอมรับใช้โทษบาปและวิงวอนพระเป็นเจ้าด้วยศรัทธากล้าแข็ง เพราะกองทัพของชาวยิวนั้นอ่อนด้อยกว่ากองทัพของชาวอัสซีเรียมาก เมื่อแม่ทัพโฮโลเฟอร์เนสได้ข่าวว่าชาวยิวไม่ยอมแพ้ก็เดือดดาลมากและถามว่า พวกสวะนั่นเป็นใครกันถึงกล้าต่อกรกับกองทัพของข้า ในบรรดาพันธมิตรของชาวอัสซีเรียมีผู้นำชาวอัมโมนชื่ออาคิออ กล้าเตือนแม่ทัพว่า ข้าแต่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ชาวยิวเหล่านี้นับถือเทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ และเมื่อพระองค์ทรงช่วยเหลือพวกเขาพวกท่านจะต้องสั่นสะท้านทีเดียว โฮโลเฟอร์เนสได้ฟังดังนั้น จึงตอบไปว่า ไม่มีพระเจ้าองค์ใดยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าที่ชาวอัสซีเรียนับถืออยู่ ดูได้จากกองทัพอันเกรียงไกรของพวกเขา แม่ทัพจึงขู่จะฆ่าอาคิออที่กล้าดีมาห้ามตน เมืองแรกของชาวยิวที่ชาวอัสซีเรียจะเข้าโจมตีคือเมืองเบทูเลียซึ่งมีภูเขาล้อมรอบ ชาวยิวต่างจับอาวุธไปอยู่บนยอดเขาเพื่อป้องกันเมืองไว้ แม่ทัพโฮโลเฟอร์เนสหัวเราะเยาะที่ชาวยิวเพียงหยิบมือคิดต่อสู้กับกองทัพของเขาที่มีพลทหารราบจำนวน 170,000 คนและทหารม้าอีก 12,000 คน แต่กองทัพจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ยังมีผู้บังคับบัญชาบางคนแนะนำว่า เราจะรีบไปไหนแล้วทำไมเราจะต้องเอาชีวิตทหารของเราไปแลกกับคนเหล่านั้นเราเพียงส่งคนไปล้อมเมืองและคุมต้นทางน้ำไว้เมื่อพวกมันขาดน้ำและอาหารก็จะยอมแพ้ไปเอง โฮโลเฟอร์เนสรับว่าเป็นความคิดที่ดีเราจะได้พักชั่วคราวด้วย ชาวอัสซีเรีย จึงล้อมชาวยิวไว้เป็นเวลาราว30 วัน เมื่อน้ำและอาหารที่กักตุนไว้หมดสิ้นลง ชาวเมืองซึ่งหิวกระหายต่างพากันไปหาอุสยาที่คอยให้กำลังใจพวกเขาแล้วร้องว่า พวกเรายินดีจะเป็นทาสของชาวอัสซีเรียมากกว่าจะต้องมองดูภรรยาและลูกๆของเราตายไปต่อหน้าต่อตาเช่นนี้ แต่อุสซียาที่ศรัทธาในพระเจ้าร้องขอว่าบางที ในอีกไม่ช้านี้พระเจ้าจะทรงหาทางช่วยเรา ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะยอมแพ้ ชาวเมืองจึงให้เวลา5 วันแล้วอุสซียาก็สวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า คำวิงวอนของเขาได้ยินไปถึงกระโจมแห่งหนึ่งที่กระโจมมียูดิธหญิงม่ายอาศัยอยู่ มนัสเสสามีของนางเกิดเป็นลมและเสียชีวิตลงเขาได้ทิ้งทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายไว้ให้นางและนางก็ได้แจกจ่ายไปให้คนจนตัวเองอาศัยอยู่ในกระโจมเล็กๆนางเก็บเสื้อผ้าดีๆไว้ แต่สวมเสื้อไว้ทุกข์ของหญิงม่ายและคาดเอวด้วยผ้ากระสอบ นางถือศีลอดอาหารและสวดถึงพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ
คุณตาหยุดเล่าและบอกอาณาว่า
ตาต้องอธิบายให้หนูฟังก่อนที่หนูจะถามตาว่ายูดิธเป็นผู้หญิงที่สวยมากอย่างไม่น่าเชื่อทีเดียวละ ก็ขนาดชุดเก่าๆยังปิดบังความงามของนางไม่ได้เลย
มากกว่าซาร่า บัตเชบา รูธ และพระราชินีแห่งเชบาเลยเหรอคะ
เด็กหญิงถามล้อ
มากกว่าทุกคนเลยจ้าจะมีอีกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สวยกว่านางก็คือพระนางมารีพรหมจารีที่เราจะได้ฟังกันต่อไป
ตกลงค่ะ
เด็กหญิงตอบรับ
ยูดิธได้ยินว่าชาวเมืองเบทูเลียจะยอมแพ้ต่อโฮโลเฟอร์เนส ก็รู้สึกใจหายเพราะต่อจากเบทูเลียพวกอัสซีเรียอาจเข้าโจมตีกรุงเยรูซาเล็มซึ่งมีพระวิหารสร้างถวายพระยาเวห์ นางยอมไม่ได้นางจึงไปปรากฏตัวต่อหน้าผู้ปกครองเมืองและกล่าวว่า
ท่านจะยอมแพ้ชาวอัสซีเรียได้ยังไง ท่านทิ้งความเชื่อและศรัทธาต่อองค์พระเจ้าที่คอยช่วยเหลือพวกเราได้ยังไงกัน
นางพูดอย่างฉาดฉานประกอบกับความงามอันเลิศเลอของนาง ผู้ปกครองเมืองจึงกล่าวว่าเราเชื่อในคำของท่านขอท่านจงอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าว่าอย่าได้ทิ้งพวกเราเลย ยูดิธจึงตอบว่า
เราต้องสวดโมทนาคุณพระเป็นเจ้าทุกคนเลยทีเดียว ตัวข้าเองอาสาทำการหนึ่ง ซึ่งจะเป็นวีรกรรมที่ถูกจารึกไว้ชั่วลูกชั่วหลานในภายภาคหน้าสืบไป
ว่าแล้วนางก็กลับกระโจมถอดเสื้อผ้ากระสอบของหญิงม่ายออก อาบน้ำชโลมกายและแต่งเรือนผมด้วยน้ำมันหอมสวมเสื้อผ้าที่ดีที่สุดสำหรับใส่ในงานฉลองซึ่งนางเคยสวมเมื่อครั้งมนัสเสผู้เป็นสามียังมีชีวิตอยู่ นางให้สาวใช้ติดตามไปด้วยคนหนึ่ง ทั้งสองมุ่งหน้าไปที่ค่ายของชาวอัสซีเรีย เหล่าทหารยามมาขวางทางและถามนางว่า หยุดก่อน ท่านเป็นใคร ยูดิธตอบอย่างคล่องแคล่วว่า
เราเป็นลูกชาวยิว แต่ไม่ได้ยอมรับพวกยิวหรอก พวกเขาช่างโง่เง่า กล้าต่อกรกับแม่ทัพโฮโลเฟอร์เนส ชาวยิวจะตายในไม่ช้าเพราะอดน้ำอดอาหาร และเราก็ไม่อยากตาย เรามาขอพบแม่ทัพโฮโลเฟอร์เนส เพื่อบอกทางที่เขาจะเข้าโจมตีและยึดเมืองได้อย่างง่ายดาย
ทหารยามชื่นชมในความงามของนางและไม่ติดใจสงสัยสิ่งที่นางพูดเลยจึงนำตัวนางไปพบแม่ทัพชาวอัสซีเรียที่ได้พบเห็นนางต่างพากันกล่าวว่า หากหญิงสาวชาวยิวทุกคนสวยเหมือนนางพวกเธอคงล่อลวงโลกได้ทั้งโลก เมื่อโฮโลเฟอร์เนสได้เห็นยูดิธเข้าก็หลงรักนางเช่นเดียวกับทุกคน เขาคิดแต่เพียงว่าจะทำอย่างไรเพื่อเอาชนะใจนางและพูดว่า หากนางไปจากที่นี่โดยเราไม่หาทางเอาชนะใจนางเราอาจจะถูกหัวเราะเยาะได้ เขาขอบคุณนางที่มาหาเขาถึงค่ายและให้เกียรตินางเป็นอย่างยิ่งคืนนั้นเขาจัดงานเลี้ยงฉลองใหญ่โตขึ้นและเชิญยูดิธมาร่วม นางก็ตอบว่าเราเป็นใครถึงจะกล้าปฏิเสธท่านแม่ทัพ นางจึงเข้าร่วมงานในคืนนั้นโดยสวมใส่อาภรณ์ที่สวยงามและนำสาวใช้ไปเป็นเพื่อน ในตอนแรกงานเลี้ยงมีคนมากมายและผู้มาร่วมงานก็เอาแต่ดื่ม ยูดิธปรนนิบัติโฮโลเฟอร์เนสอย่างอ่อนหวานและเชิญชวนให้เขาดื่มมากๆนางเองก็แกล้งทำทีเป็นดื่ม แต่สาวใช้ที่ไปด้วยเป็นคนแอบคอยเทเหล้าองุ่นในถ้วยของยูดิธลงไปในภาชนะที่อยู่ในงานเลี้ยงนั้น ล่วงเข้ายามดึกยูดิธเอ่ยกับโฮโลเฟอร์เนสว่า
ท่านไม่คิดว่าเราควรจะอยู่กันตามลำพังหรือ
แม่ทัพซึ่งเมาไม้ด้วยฤทธิ์เหล้ารู้สึกถูกใจที่ยูดิธเชิญชวนจึงสั่งให้ทุกคนออกจากที่นั่น เมื่ออยู่กันสองต่อสองยูดิธก็คะยั้นคะยอให้โฮโลเฟอร์เนสดื่มต่อและพยายามไม่ให้เขาล่วงเกินเธอ จนกระทั่งเขาเมาไม้หมดสติไป นางจึงไปที่เสาเตียงดึงเอาดาบของแม่ทัพออกมาและเดินไปรวบผมเขาไว้แล้วนางก็ขอพละกำลังจากพระเจ้า ก่อนจะลงมือฟันดาบลงบนลำคอของโฮโลเฟอร์เนสอย่างสุดแรงเกิดสองครั้ง
ฉากนี้คุณตาลุกขึ้นแสดงท่าทางอย่างขึงขัง โดยไปรวบผมของมาเตโอไว้ และทำทีเป็นจะตัดคอ เด็กชายห่อตัวพลางร้องว่า
โห คุณตา เล่นเอาผมกลัวเลยนะเนี่ย
ส่วนมาเลนก็พึมพำว่า เหลือเชื่อเลยจริงๆ เป็นดิฉันนะ ไม่มีวันกล้าทำหรอกค่ะ
นี่ละผู้หญิงที่กล้าหาญสองคน
ตาว่า
ยูดิธและสาวใช้ของนาง ยูดิธห่อศีรษะของโฮโลเฟอร์เนสด้วยผ้าม่านในห้อง แล้วยื่นให้สาวใช้ที่รออยู่ข้างนอก ทั้งสองเดินเลียบลำธารขึ้นไปถึงเบทูเลียบนเนินเขา และตะโกนเรียกผู้ครองเมือง นางเอาศีรษะออกมาจากย่ามพลางสั่งให้นำไปแขวนไว้ที่กำแพงเมือง เพื่อทุกคนจะได้เห็น
ตอนนี้เราก็ไปสู้กับข้าศึกชาวอัสซีเรียได้แล้ว
ยูดิธให้กำลังใจ แต่ชาวยิวที่ขี้ขลาดพูดว่า แม้วีรกรรมของท่านจะน่ายกย่องเพียงใด แต่ชาวอัสซีเรียยังมีจำนวนมากกว่าพวกเรามาก
ไม่ต้องตกใจ
นางตอบ
เมื่อพวกมันเห็นว่าแม่ทัพโฮโลเฟอร์เนสตายซะแล้ว พวกมันก็จะตระหนกตกใจ และพากันหนีจ้าละหวั่นทีเดียว
แล้วก็เป็นเช่นที่ยูดิธบอกไว้ เช้าตรู่เมื่อชาวอัสซีเรียเห็นชาวยิวเข้าโจมตีก็ประหลาดใจมาก หัวหน้าคนหนึ่งสั่งให้ทหารไปรายงานโฮโลเฟอร์เนสว่าพวกทาสเหล่านั้นกล้าบุกเข้ามาโจมตีเรา เมื่อทหารไปถึงกระโจมและเห็นร่างที่ไร้ศีรษะของแม่ทัพก็ตกใจแทบสิ้นสติ เพราะทุกคนนับถือโฮโลเฟอร์เนสดุจพระเจ้า เมื่อไม่มีเขาก็เหมือนหมดที่พึ่ง ชาวอัสซีเรียจึงหนีกระเจิดกระเจิง และชาวยิวก็ไล่ตามไปทั้งบนที่ราบและภูเขา จนเอาชนะข้าศึกได้ และยึดทรัพย์สินข้าวของมาได้มากมาย ไม่ต้องบอกก็รู้ได้ว่ายูดิธจะได้รับเกียรติขนาดไหน นางทั้งสวยและกล้าหาญ มีคนมาชอบนางมากมาย รวมถึงบรรดาเจ้าชายและผู้ปกครองทั้งหลาย แต่นางไม่ตกลงปลงใจกับชายใดเลย นางครองตัวเป็นม่าย ซื่อสัตย์ต่อมนัสเสสามีผู้ล่วงลับไปแล้วของนางตลอดชีวิต ว่ากันว่านางมีอายุถึง105 ปีทีเดียว แต่ตาว่าสมัยก่อนเขาคงนับอายุไม่เหมือนสมัยนี้
อาณาอ้าปากหวอ ฟังเรื่องที่ตาเล่า ทำให้ตาป้อนข้าวได้ง่ายขึ้นมาก ตาสรุปอย่างร่าเริงว่า
ไม่รู้หนูชอบเรื่องนี้หรือเปล่า แต่มันก็ช่วยทำให้หนูกินข้าวหมด หนูช่างเป็นเด็กดีจริงๆ